สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการ Troy Bonnie เย้ และวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมหายากครับ ซึ่งผมจะพิมพ์ไปว่า Five Nights at Freddy World เดี๋ยว นี่ World Android ครับ หนึ่งมันจะขึ้นอย่างเงี้ย แล้วถ้าหาไม่ นี่ไงเจอ ถ้า ถ้าคุณเจอแบบนี้หรือเป็นเครื่องทูหรืออะไรก็ตามคุณต้องมีจัดการแฟ้มก่อนนะครับ ถึงจะโหลดได้ แต่ผมมีแค่จัดการแฟ้ม ซึ่งผมไม่รู้ครับว่าคนที่มี อี เอส ไฟล์จะสามารถเอามันเข้ามาได้ไหม แต่ผมเข้าไปดูนะครับ มันจะให้เลือกนะครับ ว่าจะใช้สำหรับอะไร ผมจะกดทุกครั้ง แล้วมันก็จะเข้ามาในหน้าเว็บ เกมโจทย์คอม ต้องกดอันที่ ไอ้ที่ผมพิมพ์ให้ดูเมื่อกี้ต้องกดอันที่สองแล้วถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษด้วยครับ แปลไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลดิ กรุณารอสักครู่ครับ ช้านิดๆแต่เกมหายากครับ ช้าจังฟะ ช้าจัด ช้าจัดเธอทำไงดี ไม่ใช่แล้วต้องรอสักครู่ครับ เครื่องมันกากฮะ ผมเข้าใจครับ เครื่องมันกาก เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะ เครื่องมันกาก ต้องเข้าใจคนเครื่องกากมันเป็นอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นเพราะเน็ตวะ อ๋อ แล้วเวลาใครต้องการมันจะต้องมีเน็ตด้วยครับ โหลดใหม่ กำลังแปลเป็นภาษาไทย นี่เน็ตกากว่ะ โอเคมา รอสักพักครับ มันจะเข้าไปให้กำลังแปลเป็นภาษาไทย นี่มันเข้ามาแล้ว หลังจากนั้นน่ะให้กดตรงนี้ เอาแหลกแหลกเครื่องแหลก แหลกหรือที่อีกเว็บแหลกวะ น่าเป็นที่เครื่องเว็บไม่รู้ เว็บแหลก ให้เลื่อนหาเนี่ยครับ มันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดเนี่ย ให้กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดไปเลย เดี๋ยวมันก็จะเขียนว่ากำลังดาวน์โหลดเนี่ย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษด้วยครับ
ไอที
ไอสัตว์ทำไมไม่ดาวน์โหลดให้กูวะ ดาวน์โหลดสักทีดิ
กินข้าวไหมเนี่ยฮะ กินข้าวก่อนเออเข้าใจไหมอ่ะ
มันมีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษด้วยครับอันนั้นไอ้โง่ครับไอ้โง่ ไอ้โง่หมาตื่นเนี่ย
น้าแม่ไอ้โง่เหรอ ฮะ
มึงแม่กูที่ไหนไอ้สัตว์เหี้ยนิว โอเคมันจะขึ้นคำว่ากำลังดาวน์โหลดนะฮะ ร้อยมันดาวน์โหลดไปก่อน